อีเคยไหมคะ ทั้งๆที่แปรงฟันแล้วแต่ก็ยังมีคนทักตลอดว่าปากเหม็น ถ้ารู้สึกว่าคำนี้มันแทงใจดำไม่ต้องยกมือ แต่กระพริบตาสองทีแล้วฟังคลิปนี้ค่ะ ใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพและการดูแลตัวเอง ก็ติดตามเอาไว้ได้เลยค่ะ ทุกๆวันเจ็ดโมงเช้าจะให้ความรู้สาระดีๆนะคะ ถึงหน้าจอมือถือเลย ก่อนไปทำงานกดฟังได้เลยนะคะ ทุกคนทราบกันไหมคะ ปากของเราเนี่ยมันเหม็นได้ยังไง จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากการที่เรากินอาหารกลิ่นแรงอย่างเดียวนะคะ แต่มันเกิดจากแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากของเรานั่นเอง โดยเฉพาะแบคทีเรียที่ชื่อว่า วี เอส ซี ค่ะ ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้นะคะ ก็จะสร้างสารประกอบที่มีกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นสารกลุ่มซัลไฟด์นั่นเองค่ะ เช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์ เมทิลเมอร์แคปเทน หรือไดเมทิลซัลไฟด์นั่นเองค่ะ ซึ่งกลิ่นเหล่านี้นะคะก็เป็นตัวการของกลิ่นที่เหม็นเน่าในปากของเราเลย และที่สำคัญค่ะ ยิ่งอายุเยอะเราก็มีโอกาสที่แบคทีเรียเหล่านี้จะสะสมได้มากขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะเวลาสำคัญนั่นคือตื่นนอนหลังทานอาหาร หรือประมาณช่วงบ่ายๆนะกลิ่นมันจะเหม็นเป็นพิเศษเลย วิธีแก้นะคะ ไม่ใช่แค่การแปรงฟัน แต่เราต้องดูแลให้ครบทั้งช่องปากเลยค่ะ ถ้าแค่แปรงฟันเฉยๆ เชื้อโรคบริเวณฟันอาจจะสะอาด แต่ส่วนอื่นมันก็ไม่ได้สะอาดตามค่ะ เราต้องแปรงลิ้นแปรงเพดานปาก ใช้ไหมขัดฟันเพื่อกำจัดเศษอาหารที่อาจจะติดค้างอยู่ และกำจัดคราบที่แปรงสีฟันเนี่ยทำความสะอาดไม่ถึง ใช้น้ำยาบ้วนปากที่ต้านแบคทีเรีย และที่สำคัญนะคะไปหาหมอฟันอย่างสม่ำเสมอนะคะ และขูดหินปูนค่ะ เพราะนี่คือตัวสะสมชั้นดีเลย ถ้าได้ฟังคลิปวันนี้แล้วนะคะ ก็อย่าปล่อยให้กลิ่นปากเนี่ยเป็นจุดเด่นที่คนจำเราได้นะคะ เริ่มดูแลปากของเราตั้งแต่วันนี้ แล้วชีวิตของเราจะมั่นใจมากขึ้นและดีขึ้นค่ะ ถ้ารักเพื่อนฝากแชร์ให้เพื่อนที่ปากเหม็นแบบไม่รู้ตัวด้วยนะ